สวัสดีค่ะ คาริน Channel นะคะ คารินแพ็คของไปท่องโลกกันค่ะ วันนี้คารินจะพาไปเที่ยวนาระคันไซเมืองเก่าค่ะ วันนี้เราจะปักหมุดที่ Nara Park ค่ะ การเดินทางเราจะเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ จะออกจากบ้าน เจ็ดโมงนะคะ เพื่อไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินฮาเนดะค่ะ
โก ไปไหนคะ นาระ เย้
ออกจากบ้าน เจ็ดโมงนะคะ เพื่อไปขึ้นเครื่องที่สนามบินฮาเนดะค่ะ เวลาขึ้นเครื่องนะคะ เก้าโมงค่ะ ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปไปลงที่สนามบินนะคะ โอซาก้าคันไซค่ะ แล้วก็ต่อด้วยรถบัสนะคะ ไปขึ้นรถไฟค่ะ เพื่อที่จะไปสถานีนาระค่ะ
ฮาเนดะ แอร์พอร์ต เอ เอ็น เอ
มาถึงสนามบินฮาเนดะค่ะ ตอน แปดโมงนะคะ โหลดกระเป๋านะคะ สแกน booking ค่ะ แล้วก็ print tag ติดกระเป๋านะคะ เพื่อโหลดกระเป๋าค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ไปเลย
ไปนาระ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปนาระนะคะ ได้ไม้เซลฟี่อันใหม่ เย้
ว้าว เหมือนเครื่องจะเต็มค่ะ ผู้โดยสารท่านใดนะคะ ประสงค์จะเปลี่ยนเครื่องค่ะ เปลี่ยนเวลาบินนะคะ จะได้รับเงินคืน หนึ่งหมื่น เยนค่ะ
เออ
ระหว่างรอตรวจสอบนะคะ ว่าจะได้บินฟรีหรือว่าได้เปลี่ยนเที่ยวบินหรือเปล่า ก็ลองไม้เซลฟี่ไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้ถ่ายวิดีโอสวยๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆชมค่ะ รอลุ้นนะคะ ระหว่างเจ้าหน้าที่ตรวจสอบค่ะ ว่าจะมีผู้ประสงค์ต้องการเปลี่ยนเที่ยวบินเยอะและเต็มโควต้าหรือยังนะคะ ถ้าเรามาเร็วเราไม่ต้องรอลุ้นค่ะ เพราะว่าเราได้บินแน่นอน เราได้เปลี่ยนเที่ยวแน่นอนค่ะ จะได้รับเงินคืน หนึ่งหมื่น เยนนะคะ ต่อหนึ่งท่านค่ะ เท่ากับเราบินสองท่านนะคะ เราจะได้รับเงินคืน สองหมื่น เยนค่ะ เท่ากับบินฟรีหนึ่งท่านเลยนะคะ
รอขึ้นเครื่องค่ะ
ลุ้นค่ะลุ้นสรุปเราเกินโควต้าค่ะ เราต้องบินเที่ยวนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเที่ยวบินได้ค่ะ ถึงโอซาก้าคันไซแล้วค่ะ สิบโมงยี่สิบนะคะ ซื้อบัตรโดยสารรถบัสจากสนามบินโอซาก้าคันไซไปสถานีรถไฟฟ้าคินเทสึค่ะ เพื่อลดเวลานะคะ เราไม่ต้องรอรถไฟฟ้าจากสนามบินโอซาก้าคันไซนั่งไปที่นาระค่ะ เรานั่งรถบัสไปนะคะ แล้วไปต่อที่สถานีคินเทสึค่ะ สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นั่งรถไฟจากสถานีคินเทสึไปสถานีนาระนะคะ ค่ะ ถึงสถานีนาระแล้วค่ะ เย
Number six
้ จากโอซาก้าคันไซมาเคนเทสึใช้เวลา สามสิบ นาที เคนเทสึมาถึงนาระ สามสิบ นาที ตอนนี้เราไปรับจักรยานที่ร้านเช่าจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานเที่ยวนะคะ เราปั่นจักรยานไปที่ Nara Park ค่ะ เย้ ถึงแล้วค่ะ ที่ Nara Park นะคะ จะเต็มไปด้วยน้องกวางค่ะ น้องกวางเดินเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องกวางกันค่ะ มาที่ Nara Park ค่ะ กิจกรรมเด่นเลย ต้องให้อาหารกวางนะคะ ขนมสำหรับกวางนะคะ อาหารกวางค่ะ จะ สองร้อย เยนเท่านั้นเองค่ะ
はい、お一つひゃくえんですね。はい。はい、ありがとうございます。
ตามมาค่ะ น้องกวาง มากินอาหารกันแล้ว เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องกวางกันนะคะ เย้ ตามมาค่ะ ตามมา อ่า อ่า เดี๋ยวนะคะ ช้าหน่อยนึง อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง ใจเย็น อ้าว กินแม่แล้ว ยังค่ะ รอก่อน แกะก่อนนะคะ <laughs> อร่อยไหมน้องกวาง ดูแล้วน่าชิมจังเลยค่ะ จริงๆอยากจะลองชิมนะคะ แต่น้องกวางมาแย่งค่ะ รู้สึกน่าจะไม่ได้ชิมแล้ว อ่า อร่อยไหม เอ๊ะ ดูน่าจะอร่อยจังเลยค่ะ อ่า หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว ใจเย็นค่ะ อ้าว ไปแล้ว บ๊ายบาย สำหรับน้องกวางค่ะ กวางจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะระนะคะ เนื่องจากชาวนะระค่ะ มีความเชื่อว่ากวางเป็นสัตว์รับใช้ของเทพเจ้าค่ะ ปัจจุบันนะระมีกวางเดินอยู่เต็มถนนเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ Nara Park ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ หรือว่าในวัด หรือว่าในศาลเจ้านะคะ จะเต็มไปด้วยกวางค่ะ อ้าว กินอาหารหมดแล้ว ขอถ่ายรูปหน่อยน้องกวาง จะไปไหนล่ะ กลับมาก่อน มา ขอถ่ายรูปหน่อย ไปแล้ว นาระนะคะ เมืองนะระ หรือมาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะ คำว่านาระสึค่ะ ซึ่งแปลว่าทำให้แบนราบนะคะ ซึ่งนาระจะเป็นพื้นที่เมืองนะระที่เป็นบริเวณที่ราบค่ะ Nara Park นะคะ พื้นที่ค่ะจะมีสองฝั่งนะคะ จะกว้างมากค่ะ และในบริเวณของ Nara Park นะคะ ก็จะมีทั้งศาลเจ้าและวัดค่ะ ทางเข้า Nara Park นะคะ สำหรับด้านนี้ค่ะ จะเป็นฝั่งทางวัดโทไดจิค่ะ จะมีร้านนะคะ ขายของของเมืองนะระค่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ โมจิหรือว่าของฝากค่ะ และอาหารที่เป็นอาหารแบบพื้นเมืองของนาระนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ
はい。チーズ。はい。
ชิมโมจินะคะ ชิมอาหารพื้นเมืองของนาระเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จอดจักรยานค่ะ แล้วก็เดินเที่ยวนะคะ รอบๆบริเวณ Nara Park ค่ะ น้องกวางเต็มไปหมดเลย ว้าว ชมความสวยงามบริเวณ Nara Park นะคะ ดอกซากุระค่ะ สวยมากค่ะ ว้าว สวยจริงๆ ชอบมาก อืม
เอา อ๋อน่ารัก ฮัลโหล อืม
เมืองนะระนะคะ เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นค่ะนะคะ ในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสิบ นะคะ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ยาวนานถึง เจ็ดสิบสี่ ปีเลยค่ะ ก่อนที่เมืองหลวงจะถูกเปลี่ยนมาเป็นเกียวโตในภายหลังค่ะ เนื่องจากนาระเป็นเมืองหลวงเก่ามาก่อนนะคะ จึงทำให้มีวัดและศาลเจ้าค่ะที่เก่าแก่นะคะ ที่มีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยค่ะ อ้าว เจออาหารคนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราแวะลองชิมอาหารพื้นเมืองของนาระกันนะคะ น่าจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ซอสรสชาติญี่ปุ่นค่ะ ของเมืองนาระค่ะ ลองชิมเลย อืม อร่อยค่ะ แบบซอสญี่ปุ่น เค็มๆนิดนึงค่ะ กินใหญ่เลย อร่อยไหมคะ นาระนอกจากเป็นเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะคะ เป็นเมืองหลวงเก่าค่ะ ยังมีโบราณสถานโบราณวัตถุมากมายค่ะ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และนาระค่ะ ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ในบริเวณของ Nara Park นะคะ จะมีศาลเจ้าและวัดค่ะ ตรงนี้จะเป็นวัดโทไดจิค่ะ ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เชื่อกันว่าผู้ที่มาขอพรจะได้รับพรกลับไปมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนค่ะ หรือพระพุทธรูปไดบุตสึ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่องค์แรกของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะพาไปขอพรที่วัดโทไดจิค่ะ สวัสดีค่ะ